ครับผมสวัสดีครับ พี่น้องผู้อยากเลี้ยงหอยผู้เริ่มเลี้ยงต้นเลี้ยงหอยคือกันเนาะครับเนาะมื้อนี้ผมมาเปลี่ยนน้ำหอยครับบักหอยน้อยครับผม อายุ จัก อาทิตย์นี่แหละครับ อันนี้ใส่อ่างเบาะมาตอนเริ่มมาเป็นไข่นะครับ อายุเขาก็สิประมาณ1อาทิตย์นะครับนี่ครับ โอ้พี่น้องกำอึมซึม นะครับ เขากิน แหนนะครับ อันนี้ตั้งแต่เอาไข่เขามาใส่นี่2อาทิตย์บ่เคยเปลี่ยนน้ำครับอันนี้เปลี่ยนน้ำเทื่อแรกเนาะครับเนาะตอนใส่แต่แหนนี่น้ำก็สิพอนได้เสียหลายครับ ต้องเอาใบผงชูรสมาใส่ กินดีกันครับพี่น้อง <laughs> นี่ครับแต่ว่าก็มีปัญหาเรื่องน้ำเสียผมเลยสิมาเปลี่ยนน้ำลองเบิ่งมื้อนี้นะครับให้พ่อพี่น้องได้เบิ่งนำกันเปลี่ยนไปนำกันครับสำหรับผู้ที่เริ่มต้นเลี้ยงคือกันกับผมเนาะครับเนาะหรือว่าผู้ลางคนบ่ทันได้เริ่มต้นกำลังหาข้อมูลอยู่ว่าเป็นตาเลี้ยงง่ายบ่เป็นตาเฮ็ดง่ายบ่นะครับเป็นจังไดถ่ายน้ำจังไดนะครับอันนี้ถ่ายน้ำลืมยบ กระมังผมตั้งอยู่นี่นะครับเลี้ยงใส่กระมัง ตั้งอยู่นี่ผมก็สายยางมาครับ ใส่สายยาง พอดีสายยางยาวในจังหน่อยเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ ผมก็ เอาแนวมาห้องครับ สายยางคือเขาเอาส่วนหนึ่ง จุ่มทางน้ำนะครับ ตอนดูดที่แรกบ่ได้ให้พี่น้องเบิ่งส่วนหนึ่งจุ่มน้ำไว้ อีกส่วนหนึ่งมาทางนี้เขาก็เป่าครับเป่าล่มเป่านะครับบ่ได้ดูดเป่าปื๊ดใส่แล้วก็เอาปลายสายยางลงน้ำกันไหลออกมาสิเลย นะครับผม แต่ว่าผมก็เอาแนวมาห้องไว้ครับหามีหน่วยไข่หน่อยเนาะครับเนาะหามีอัน หอยหน่อยออกมานำ ก็ดักไว้ทั้งนี้ครับเสียดายเขาเลือดโตนเขา นะครับ ตอนนี้ก็กำลังทาย เดี๋ยวสิเบิ่งให้คุณผู้ชมเบิ่งน้ำจนหยบแล้วก็เติมน้ำครับน้ำผมเสียวน้ำประปานะครับพอดีอยู่เฮียนมีแท่งอยู่แล้วนะครับประปา น้ำที่เลี้ยงนี่ก็เป็นน้ำประปานะครับ อยู่แต่ว่าอยู่เฮียนเป็นแท่งครับแท่ง ใส่ไว้แล้วก็ เปิดผ่านปั๊มมาเลยนะครับ นี่ครับอยู่ข้างๆมาหอยหน่อยอยู่ข้างๆนะครับ กินดีมัน แหนสิแหละครับนี่ เอามาใส่แหงสิบ่เกิน2 มือครับเต็มๆนี่ข้าวเดียวหมด แหนหน่อยนี่นะครับ หาคอมา แล้วก็ นี่ นะครับที่น้ำอยากเสียแน่ก็คือ ผมใส่ กระบอกนี่เสียนะครับกับพ่อเขียวๆผมใส่งาสุรสเข้าไปครับหมดพี่น้อง แองแสงนะครับอันนี้ใส่เข้าไปได้2 มือ นะครับใส่ไปได้2 มือสำหรับงาสุรสครับ หอยหน่อย นี่สิลองทายเบิ่งครับ ทายแล้วเอาน้ำใส่ มื้ออื่นก็สิมาให้พี่น้องเบิ่งว่าหลังจากทายน้ำแล้วเฮาเอาน้ำประปาใส่นี่เขาตายบ่นะครับ อันนี้สายยางสิ ลองกวดๆไปครับดูดอันนี้ไปน้ำเนาะครับเนาะดูดขี้เงี้ยไปน้ำครับ เพราะว่าสายยางนี่ ก็ซ้ำเครื่องสูบน้ำนะครับมันแต่ว่าเราบ่มีหัวกะโหลกทางนี้ เราก็ดูดไปนะครับ ดูดมันก็สิเป็นพวก เศษอิหยังก็สิออกไปน้ำนะครับ อันนี้ครับ แต่ว่าของ จอกนี่ครับจอกกุหลาบนี่นะครับ พี่น้องครับสำหรับผู้เพาะลองเบิ่งใหม่ครับ ผมอีกกำมังหนึ่งผมเพาะลองเบิ่งผมว่าสิบ่ใส่ผมสิเอาแหนมาใส่เพราะว่าจอกกุหลาบนี่หอยน้อยนี่เริ่มกินบ่ได้นะครับ แต่ว่าเขากินบ่ได้แต่ว่าเขาก็อยู่เป็นอยู่หม่องอาศัยอยู่ครับ แต่ว่าผมว่ามันเข้าสิดูแล อันนี้ยากนี่เนาะครับ อันนี้ผมเอาไปดูดเอา พวกเศษ อันนี้ออกน้ำนะครับ นี่ครับ ก็สิมีปลาหางนกยุงนะพี่น้องเนาะ พ่อได้กิน ไข่ยุงครับ กินแมงงองแงง นี่ผมจะเอาดูด มันก็สิเป็นดูดพวกตะกอนดูดหยังไหลออกไปน้ำทางพุ่นล่ะครับ ไหลออกไปน้ำเลย ส่วนบักหอยน้อยออกน้ำบ่อเฮาก็กองอันนั้นไว้เนาะครับเป็นพี่น้องเนาะกองเราก็มาล้างหอยน้อยก็จับอยู่น้ำทางข้าง จับอยู่น้ำทางข้างครับ ข้างกระมัง อันนี้คือเอาเพาะใส่กระมัง นะครับ อันนี้อายุบักหอยอาทิตย์หนึ่งนะครับ พี่น้องอาทิตย์หนึ่งครับ อันนี้บักหอย ไม้นี่ ฮัตตาบอนะครับ เริ่มบอ อันนี้เป็นเก็บมาจากธรรมชาตินะครับ พี่น้องเก็บมาจากธรรมชาติได้สอง ได้สี่หามือนะครับสี่หามือคันดำๆสิบอมืออื่นครับ นะครับได้สี่หามืออ่ะมาเบิ่งน้ำเขาต่อ ครับเบิ่งน้ำเขาต่อครับ นี่ครับผมก็สิดูดออกครับ ดูดขี้เงียกไปน้ำ นะครับ เดี๋ยวสิมาเติมน้ำเนาะพี่น้องเนาะสักหน่อยมาเบิ่งตอนน้ำบกหมดครับ ครับน้ำแห้งแล้วครับ คุณผู้ชมพี่น้องครับ น้ำแห้งแล้วพี่บักหอย หอยน้อยนะครับน้ำแห้งแล้ว นี่ปลา หางนกยูงก็มี นะครับแล้วก็บักหอยนี่ส่วนทางด้านนี้นะครับ คุณผู้ชมครับที่เฮาไปดักไว้เนาะ ก็ออกมาไหลกันนะครับ ออกมานำสายยาง เป็นคือเม็ดทรายครับใหญ่กว่าเม็ดทรายจังหน่อยนะครับ พี่น้องนี่ เดี๋ยวเฮาจังสิเอามาใส่ มาล้างใส่เทื่อนึงนะครับ เดี๋ยวเปิดน้ำใส่กัน นี่ก็เปิดน้ำใส่นะครับ ถ่ายน้ำออกแล้วก็เปิดน้ำใส่ครับ น้ำก็สิใส แต่ว่าห่วงอย่างหนึ่งว่า อันนี้เป็นการเปลี่ยนน้ำเทื่อแรกนะครับ ที่เฮ็ดให้เบิ่งพร้อมกันกับคุณผู้ชมเลย ส่วนว่าเขาสินอกน้ำบ่เขาสิตายบ่ มื้ออื่นมื้อฮื้อนะครับ ได้ผลนี่ผมถ่ายมาให้เบิ่งอีกนะครับ เพราะว่าเฮาสิเลี้ยงไปนำกันครับ ค่อยๆเรียนรู้ไปนำกัน หลังจากที่เฮาหาความรู้จากช่องอื่นๆ ที่เพิ่นมีประสบการณ์มีความรู้หลายๆแล้วนะครับ เฮาไปหา เฮาไปเฮ็ดนำเพิ่นมาเบิ่งแล้ว ไปเบิ่งนำเพิ่นแล้ว เฮาก็ลองมาเฮ็ดครับ ว่ามันสิประสบความสำเร็จบ่ เฮาสิเฮ็ดได้คือเพิ่นเฮ็ดบ่นะครับผม อันนี้คือเลี้ยงอีหลีครับ คือคนที่บ่มีความรู้เลย เบิ่งแต่ YouTube มาว่าไปเก็บไข่มาบ่ ก็ไปเก็บมาบ่ครับพี่น้องครับ เริ่มจากบ่ได้ไปศึกษาไสเลยครับ เบิ่งแต่ใน YouTube นำกันล่ะ พี่น้องพาเบิ่งก็เบิ่ง พี่น้องพาเฮ็ดก็เฮ็ดนะครับ มาเบิ่งว่าเฮาสิเฮ็ดได้สมบูรณ์บ่นะครับ เดี๋ยวน้ำก็ใสครับ เปลี่ยนใหม่ๆ หลังจากใส่หั้นแล้วผมสิมาล้างเอาหมู่ที่อยู่ในนี่แน่นะครับ ที่มันเป็นคือจั่งเม็ดทรายอยู่นี่นะครับ ส่วนว่าล้างแล้วมื้ออื่นสิตายบ่นะครับ กะมาเบิ่งผลอีกเทื่อนึงครับ มื้อนี้ลาไปก่อนครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับ ที่มาศึกษาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันครับ มื้อนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ